เอาเลยครับผมก็ต้องกราบสวัสดีชมกันอีกครั้งด้วยนะครับผมนะนี่กลับมาอยู่กันในการสอนลงเกมอีกครั้งนะครับผมนะ ก็คลิปนี้ก็เป็น คลิปแรกของ 2018 ด้วยนะครับผม ก็สวัสดีปีใหม่กันด้วยนะครับผมนะโอเคเรามาเริ่ม คลิปแรกของ 2018 ด้วย Watch Dogs กันแล้วกันนะครับผมนะ 13 กิกะไบต์ครับผม น้ำตาแทบไหล ไอสัตว์ ทั้งหมดก็มีประมาณ 30 กว่า part นะครับผม part ละ 400 เมก ก็แล้วก็เป็น ADSXT เวอร์ชันใหม่นะครับผมนะ อันนี้เดี๋ยวผมลบก่อน นี่ จะได้เริ่มกันตั้งแต่ขั้นตอนแรกๆเลยแล้วกันนะ ติดตั้ง ADSXT ครับผม <coughs> ขออภัยเจ็บคอนะครับผมนะ แล้วก็เอามาเหมือนเดิม เข้า rar ครับผม เข้า rar แล้วก็ เดี๋ยวขอเอาอันนี้มาไว้ตรงหน้าจอ โอเค เข้า rar นะครับ แล้วก็ทำการแตกไฟล์เหมือนเดิมครับ ตอนนี้ก็ part 1 extract here นะครับผมนะ โอเคครับ ตรงนี้ก็ผมเห็นมาหลายคลิปละหลายๆคนก็บอกว่า ทำไมมันต้องโหลดให้ครบทุก part นะครับผมนะ อันนี้ก็ต้องขออธิบายกันนิดนึงนะครับผมนะ ก็ เกมใช่ไหมเกมหนึ่งเนี่ย สมมุติว่าอ่ะ Watch Dogs 13 กิกนะครับผม เวลาเขาอัดไฟล์มาให้เรานะครับ มันอาจเกมตัวเกมแท้ๆมันอาจจะเหลือมันอาจจะประมาณ 15 กิกนะเขาก็อัดไฟล์มาอัดไฟล์อัดไฟล์อัดไฟล์มาจนเหลือแค่ 13 กิกใช่ไหมทีนี้พอไฟล์มันใหญ่มากๆเนี่ย ไฟล์มันใหญ่มากๆเขาก็ต้องทำการ แยกไฟล์ออกเป็น part ๆนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ไฟล์เนี่ยเกิดการชำรุดนะครับ สมมติว่าอ่ะไฟล์หนึ่ง part หนึ่งเนี่ยชำรุดมันก็ยังซ่อมแค่ part หนึ่งนะครับผมนะแต่ถ้าเกิดว่า อัดมาทั้งหมด 13 กิกใน part เดียวเนี่ย แล้วถ้าเกิด part นั้นมันเสียเนี่ย ก็ต้องโหลดใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ การดาวน์โหลด เกมแบบเป็นไฟล์ rar เนี่ยมันอาจจะทำให้ ไฟล์เกมเสียนะครับผมมันมีโอกาสไฟล์เสีย ซึ่งถ้าเกิดไฟล์เสียเนี่ย เราสามารถโหลด part นั้นมาใหม่ได้นะครับผมนะแต่ถ้าเกิดว่าเราโหลดเขาอัดมาแบบเป็นไฟล์เดียวเลยเนี่ยเราก็ต้องเริ่มโหลดใหม่ตั้งแต่แรก เข้าใจไหม โหลดใหม่ 13 กิกเลยแต่ถ้าอันนี้เราโหลดเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โหลดมาสมมติ part 10เสียแล้วก็แค่โหลด part 10มาใหม่แค่นั้นเองครับ อันนี้ก็ต้องขออธิบายกันนิดนึงนะครับผมนะ <coughs> เฮ้ย เจ็บคอเจ็บคอ แล้วก็ ช่วงนี้ก็คงอาจจะ ต้องลงคลิปรัวๆแล้วแหละนะ ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย <laughs> ไม่ค่อยได้ลงคลิปของ ADSXT เลย แต่ว่าจะมาสอนลงของ Dolphin ด้วย ตอนนี้จะลงของ Dolphin แล้วก็อาจจะ PPSSPP บ้างนิดหน่อยนะครับผมนะ แล้วก็ของ ADSXT ก็จะลงน้อยลง แต่ Dolphin ก็อาจจะเยอะๆหน่อยนะครับผมนะ แล้วก็อาจจะมี PPSSPP มาผสมอยู่บ้างนะครับผม แล้วก็ตอนนี้เห็นว่ามีemulator ของ PS2 อะไรนี่แหละจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับผมนะ เป็น emulator ตัวใหม่นะ ก็เดี๋ยวว่าจะไปลองอยู่นะครับผมนะ เดี๋ยวจะไปลองดูนะครับ ถ้ามัน work ก็เดี๋ยวจะพยายามหาเกมมาลงให้ แล้วก็จะสอนการตั้งค่าด้วยนะครับผม ถ้ามัน work นะ แต่ถ้าไปลองแล้วมันไม่ work ก็ไม่เอานะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวผมจะตัดมันไปตอนใกล้จะเสร็จเลยแล้วกันนะครับผม อาจจะใช้เวลานานพอสมควรไฟล์มันใหญ่ โอเคครับ เดี๋ยวมึงจะพึ่ง 92% 93 เออ10 กว่านาทีแล้วเนี่ย <coughs> ไฟล์มันใหญ่ มันก็เป็นอย่างนี้แหละ พื้นที่ทั้งหมดก็ประมาณ 26 อ่ะ มัน 13 แต่ไฟล์ออกมา 13 อ่ะ พื้นที่ว่างที่ต้องมี 16 กิกะไบต์นะครับผม บอกไว้ก่อนนะครับผมนะ ส่วนสเปคขั้นต่ำเนี่ยคลิปที่แล้วผมก็เคยบอกไปแล้วนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่รู้สเปคขั้นต่ำนะครับผมนะ ก็ไปดูกันได้นะครับ เคยบอกไปแล้ว สมมติว่าถ้าของผมเนี่ยก็ ยังไม่ไหวนะ ยังถือว่าเล่นยังกระตุกอยู่นะครับผม แต่ถ้า top กว่านี้นิดนึงก็อาจจะเป็น S8 เพราะว่า GPU มันเฟี้ยวมาก แถมมันเป็น Vulkan ด้วยนะครับผม ผมยังเป็น OpenGL อยู่เลย ไอ้เหี้ย what the fuck อ่ะ ค้าง สักครู่ สักครู่ อ่ะ โอเค แล้วก็ จากนั้นนะครับ ให้เราไปที่ ไฟล์ที่เราโอ้โห เกือบเต็มอ่ะ นี่ครับ อันนี้ก็เป็น ข้อมูลเกมนะครับผมนะ <coughs> ก็จะได้ e-boot เราจะเห็นไฟล์ e-boot บางคนอาจจะไม่เห็นนะครับ ให้เราลองเข้ามาเช็คก่อนว่าไฟล์มันครบหรือเปล่านะ บางคนเข้ามาไม่เจอไฟล์ e-boot ก็ไม่รู้ว่าแตกไฟล์ถูกหรือเปล่านะครับผมนะ เหมือนเดิมครับ BIOS ก็ตกลงไป GS BIOS ไฟล์ หา BIOS ครับผม อันนี้ใช่ไหมกดเข้าไปครับ แล้วก็ scaling mode <coughs> scaling mode stretched นะ แต่ว่ารู้สึกว่าเวอร์ชันนี้มาเขาจะเปลี่ยนเป็น ไม่ใช่อันนี้เขาเปลี่ยนอีกอันหนึ่งอันไหนวะ อันนี้เป็น default ถูกแล้วนะครับผม เออ default อะถูกละ เฮ้ย เออ น่าจะถูกแล้วแหละ ไม่รู้ว่าเขาเพิ่มอะไรมานะ ผมรู้สึกว่า มันอยู่ในแถวๆนี้แหละ เออ หาดูก่อน ไม่รู้ว่ามันน่าจะแบบเป็นแบบเซตปุ่มใหญ่ปุ่มเล็กอะไรอย่างเงี้ย อยู่ไหนวะ ไม่ช่างเถอะ แต่ว่าวันนี้ผมอาจจะไม่ได้มาเล่น touch screen อาจจะมันต้องมาใช้จอยนะครับผม วันนี้ผมจะใช้จอยเล่นให้ดูกันแล้วกันนะครับผม แล้วก็ ไฟล์เกมครับ PS3 เกม USRDIR ครับ eboot eboot bin ให้เราพลิกหน้าจอก่อนนะครับ ให้เราพลิกหน้าจอก่อนเพราะว่าเวลาเข้าเกมมันจะได้เป็นแนว จะได้ไม่เป็นแนวตั้งนะ ถ้าเข้าเกมตอนนี้มันจะเป็นแนวตั้งแล้วมันจะเล่นยากนะครับผม อันนี้มันก็จะค้างสักแป๊บหนึ่งนะครับผม ให้เรารอ สักครู่หนึ่งนะครับผม โอเค <coughs> อ่ะ โอเค เดี๋ยวก็ผมจะมาเล่นใน ใช้จอยเล่นนะครับ แล้วก็ใช้มือถืออีกอันนึงถ่าย ก็ถ้าภาพมันออกมากากก็ต้องขออภัยด้วยนะผมนะ คือเล่นในนี้ก็ได้แต่ว่ามันจะแหลกมากๆแบบอัดหน้าจอไปด้วยเล่นไปด้วยคือมันจะแบบ มันเล่นไม่ได้เลยแหละ เออ มันเล่นได้แต่ว่ามันแหลกมาก มันกระตุกแบบ ทำอะไรไม่ได้เดินแทบไม่ออกเลยอะ โอเค เดี๋ยวจะ ก็เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมนะแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับผมนะ ก็ส่วนวันนี้ก็มีแค่นี้นะผมอาจจะไม่ค่อยได้อธิบายอะไรมากนะครับผมว่าเจ็บคอจริงๆนะครับผม <coughs> นี่ไม่ได้เฟกแต่อย่างใดนะเจ็บคอมาหลายวันแล้วนะครับผมนะ ไม่รู้เป็นอะไร นะครับผมแล้วก็ ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ